โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับบีบาสบีบาสอยู่ที่
A few moments later.
เดี๋ยวก็ได้ลงล่างอีก กูเหรอเรานี่แหละ ไปถึงก็ฉีกตัดกันไกลอ่ะ แต่สุดท้ายเขาก็ใส่เสื้อคอเต่านะ โอเคครับ อย่าลืมกล้องนะ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับน้องพอนะครับ เป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้
เก่งครับ
เกรงครับโอ้โหเฮ้ยชิวๆทำตัวชิวๆนักบาสเขาชิวสบายสบายอยู่
ครับ
ครับเต็มที่นะ สู้ๆเอาท่าไหนเอาหล่อๆเลย ท่าไหนคิดท่าไหม ก็แบบ ไม่ใช่นะเราคิดท่ายังเราคิดท่ายัง
ยากอยู่
ยากอยู่ใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ครั้งแรกปะหรือว่า
เคย
เคยได้แล้วนี่ สบายสบายอยู่แล้วระดับมืออาชีพ สู้ๆไปเล่นกับทุกคนอื่นกัน เดี๋ยวจะไปดูห้องนู้นกันนะครับว่ามีใครอยู่บ้าง ดูกันทุกคน จอแจ้งหายไปไหนอ๋อ
เขาหล่อเขาหล่อมากเลยเขาหล่อจัง
อะไรนะ
คนนั้น
ใช่
เขาถ่ายวอล์ก
เนี่ย ลงแล้วถ่ายให้เพื่อนเนี่ย
นี่กับกล้องให้ดูกันครับ มันซูมกล้องได้ไหมอะ
ครับ
จอแจ้ง
ถ่ายรูปให้เพื่อนนะครับ
มาแล้วครับยังไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายสักเทคเลยต้องรอ
เขาเรียกว่าให้เพื่อนถ่ายก่อนเพราะว่าเพื่อนมีงานเพื่อนมีงานต่อ
วันนี้เป็นวันแรกที่จะได้เจอสมาชิกในบ้าน
ทุกๆคน
เกรงครับ
ห้องนู้นใครไม่รู้เต็มคนเต็ม
ใช่เหรอ
เมื่อกี้เปิดเข้าไปนึกว่าแจ้งกับฝั่งนู้นงงเลย
ยังเกรงอยู่ครับตอนนี้ยังไม่รู้จัก เยอะมากพอ
รู้จักกันเองครับสี่คน
รู้จักกันเองสี่คนก่อนตอนนี้ ห้าแล้วน้องน้องด้วยน้องด้วย
น้องพอด้วยโอเคครับจัดไป ดูบีบาร์ เล่นกับกล้องหน่อยครับ
A few moments later.
พูดหน่อยพูดหน่อย ตามนั้นครับทุกคน
สวัสดีครับ ตบมือหน่อย
เย่
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกสนุกดีครับ จอยๆครับ คนเยอะดีครับ
ค่ะ
ร่วมแก๊ง
รู้สึกไงบ้างคะวันนี้
รู้สึกดีครับ ทุกคนสนุกมากๆครับวันนี้
เหนื่อยไหมคะ
นิดหน่อย ไม่เหนื่อยมาก ไม่เหนื่อยดีกว่าเรียกว่าไม่เหนื่อยดีกว่า
แต่งตัวหล่อนะคะวันนี้
นี่อะไร กินข้าวแล้ว กินข้างนอก
กินข้าวนะครับ ส่งต่อครับ
ถ่ายเลย ต้องถ่ายครับ อ๋อโอเค ถ่าย ส่งต่อ
ฮะ
ส่งต่อ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ผมจะไปกินข้าวเหรอไม่มีอะไร วันนี้ต้องถือทุกคนเหรอ
ใช่ครับ วันนี้ก็ถึงทุกคนครับ
สุกี้เฮ้ง ไปไหนข้างบนอยู่ไหนอ่ะพาไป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 
เราเอากล้องขึ้นไปได้เหรอ
จะไปกินข้าวไง
เราเอากล้องขึ้นไปได้เหรอ
เอาขึ้นไปทั้งหมดอ่ะ
โอเค
เออส่งต่อให้พี่วินเนอร์นะครับ
เย้
ไปแล้ว
โอ้สวัสดีครับไปรุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับขึ้นตามเย้ ขึ้นตามกันไปนะครับ
เอาไปด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไปเดินมาด้วยกันเลยปะ
ไปด้วยกันครับไปด้วยกันไปได้ไกลครับ ไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับ สวัสดีครับ อ้าวเอ้ย มาแล้วอร่อยไหมครับอร่อยไหม
สวัสดีครับผมโอ้โหอร่อยมากครับกับข้าวที่นี่
มีอะไรพูดไหมครับมีพูดได้เลยครับ
ไม่มีครับขอกินกันก่อนนะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่เล่นกับผมเลยเถอะผมถือกล้องแล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรแล้วเนี่ย ครับ
ดูทุกคนกินข้าวครับ
Enjoy eating ครับ enjoy eating ครับ
ว่าส่งกล้องให้พี่กันเนอร์ดีกว่า พี่กันเนอร์ถือยังครับ
กันเนอร์ใครครับ
อ้าวพี่
กัปตัน
อ้าว
นี่ชื่อยังผิดเลย ชื่ออะไรนะ
พี่กันเนอร์
กันเนอร์อยู่ล่างนู่นลูก กันเนอร์อยู่หน้าไอ้ยอยู่ล่าง
ได้เปล่า
ฮะ
พี่จำชื่อผมได้เปล่า
ยากแล้วงานยากแล้ว วินเนอร์
สตูดิโอ
ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อ ชื่ออะไรนะ
บอกด้วย
เป็นเรื่องละ มิวสิกน้องชื่ออะไร
เป็นเรื่องนะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มานั่งรอเวลาถ่ายโปรไฟล์ครับ ถ่ายรูปกันเนาะ ตอนนี้ผมก็เป็นคิวถัดไปแล้ว ทุกคนก็มาคุยกับผมกันแล้วกัน คือตอนนี้ก็น่าจะเหลือผมเป็นคนสุดท้ายนะครับ ที่จะต้องถ่ายรูป ใช่ โอเคครับทุกคนแป๊บนึงนะ มีคนเรียกผม ว่าไงพี่ นี่ครับ
ตี 5ตื่นแล้ว ไม่ไหว
พี่เคนครับ พี่เคน เพิ่งถ่ายเสร็จไปเมื่อกี้นะ ไปสอนผมโพสด้วยนะ
ได้เลย
เอาไป
ท่าแรกนะ
ท่าแรกนะทุกคน นี่ครับ
นี่นะฮะ
ไอ้นี่คือแต๋วไว้ป่ะพี่
บอกเลย โดนไล่มาเปลี่ยนเลย
ดูบีบายครับ ไม่ใช่ผม เป็นไงบ้างครับบีบายวันนี้ เมื่อกี้คุณได้ไปถ่ายรายการหรืออะไรมาหรือว่าไปทำอะไรมาเฮ้ยเฮ้ยคุณคุยกับผมก่อนคุยกับผม
ที่ไปถ่ายคอนเทนต์มาครับ
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
ก็พูดไม่รู้เรื่องบอกเลยผมเนี่ย ตัวตึงอยู่แล้ว
เขาให้ผ่านเลย
เขาบอกว่าพูดน้อยมาก พูดอัดซ้ำหลายรอบมากแต่ผมพูดไม่รู้เรื่อง
ตามนั้นแหละครับ ทุกคนก็ฝากไปติดตามบีบาสกันด้วยนะครับ ได้ ตอนนี้บีบาสก็ถ่ายทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ก็เหลือ
ยังเหลืออีกชุดนึง
ใช่เหรอ
เหลือชุดแฟชั่น
นั่นแหละ ตอนนี้ก็จะเหลือผม ที่ยังไม่ได้ถ่ายเลยเลยสักอย่าง
ใช่ยังไม่ได้ถ่ายเลยเลย
เออ เนี่ยรอต่อเนี่ย ยังไม่ถ่ายเลยเลยครับ
สู้ๆนะครับ
ผมท้อแล้ว ผมเหนื่อย ผมอยากนอน ได้ครับ
เฮ้ย ถ่ายยัง
ยังเลยครับ
ได้ไม่เป็นไรถึงแค่
กำลังจะถึงคิวผมแล้วนะครับ ถ้าผมก็ยังไม่รู้ว่าจะโพสท่าอะไร ซึ่งผมงงนิดนึง งงกับตัวเอง ไม่รู้จะทำอะไรดีครับตอนนี้ ได้รองเท้าเลย
แลกรองเท้าเลย
อ๋อได้ครับ ได้
ใส่เบอร์อะไร
นี่ครับ ใส่42พี่42 43อันนี้ไม่รู้ว่ามันไซส์อะไรอ่ะ นี่ครับ
วันนี้พวกเราคืออะไรกัน พวกเราคืออะไรครับโปรเจกต์ของเรา
พวกเราคือโปรเจกต์ลับครับ
The Gangster ชื่อว่า
ชื่อว่า SCHOOLDIO
อืม
ใช่ไหมทุกคน
เรามีทั้งหมดกี่คน
ตอนนี้เหรอครับ กี่คนวะพี่
10
10เลยเหรอ
เมื่อไหร่อะ ทั้งหมด10คน
ถึง10เลยเหรอ
ไม่เมื่อไหร่จะถอดรองเท้า
อ๋อโทษครับโทษครับ
อ๋อรอแลกรองเท้าอยู่
โอเคครับคุณเคนเอาไปถือก่อน
ได้ครับ
ก่อนแล้วกัน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นการ photoshoot ครั้งแรกนะฮะได้มาเจอกับทุกคนเป็นครั้งแรก นะครับ หลายๆคนก็เพิ่งเคยเจอกันนะครับ ก็ โปรเจกต์นี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับ นี่ นะครับแนะนำตัวหน่อยครับสั้น
สำหรับผมชื่อมิวสิกครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ
ๆนะครับเจอกันบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเรามีกันแค่นี้
ก็เดินวัน
อืม
แล้วไม่ตั้งโทรศัพท์แล้วเล่นเต้นเองเลย
อยากได้มุมที่ตั้งโทรศัพท์ และหนูไปเต้นเองคิดรูปแบบนี้ โอเคไหม มุมข้างในก็ได้หรอก มืดเนาะ เดี๋ยว
ไป What เออ ตีไปไป ตบมือ One ไป What ตีไปไปกอดคอกันหน่อย ไปเดินเข้ามาปิดเอง ปิดกดหยุดอ่ะ พี่เดินกดหยุดอ่ะไหนดูถ้าได้เลย
เดี๋ยวมันก็ตัดได้
โอเคครับ เราก็เดินทางมาถึงช่วงเย็นแล้วนะครับผม แล้วเราก็ได้เวลากลับบ้าน
ก็ วันนี้ก็จบไปได้ด้วยดีครับ ก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้พวกเรา SCHOOLDIO ขอลาไปก่อนสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม